สวัสดีค่ะก็แก๊กวิรณัฐพิโรมลาภานะคะ แก๊กมาจากทีมข่าวของ GPI News นะคะ วันนี้นะคะแก๊กจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาในงานเปิดตัวของ Honda Accord ใหม่นะคะ ภายในงานจะเป็นยังไงบ้าง แก๊กจะพาท่านผู้ชมไปดูกันเลยค่ะ อือหือ เอาละค่ะ แก๊กได้เข้ามาอยู่กับเจ้าตัว Accord ตัวใหม่ตัวนี้แล้วนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ อ้าวพี่ต่อ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นทีมงานของ GPI New อีกคนหนึ่งเลยนะคะ
ครับผมต่อนะครับ GPI New ครับผมคือวันนี้ดูรถยัง
ยังเลยค่ะ เนี่ยว่าจะมาดูเนี่ยเลยจะพาผู้ชมมานั่งดูกันก่อนค่ะ
เอาเหรอ
ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
ไม่เช่นเนี่ยเห็นเขาบอกว่าไฟหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเก่าเนี่ยที่พี่ต่อเห็นเนี่ย มันเป็นไฟ LED เป็นเหมือนโปรเจคเตอร์
อ๋อ
อ่า
ค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่นะคะ จะมี LED ล้ำสมัยกว่า
กระจังหน้าเนี่ยตัวเก่าที่เราจำได้เนี่ยมันจะเป็นซีๆแบบนี้เป็นโครเมียมซีๆตัวใหม่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เป็นโครเมียมเลย มาใหม่เลยค่ะ
ใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ มันจะเพิ่มความสปอร์ตเลยนะคะ โอเค
พี่ต่อคิดว่าตรงนี้มันจะทำให้ รถดูโฉบเฉี่ยวขึ้นไหม
ค่ะใช่ใช่
นะ แรมเนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมแต่ว่าพี่เนี่ยเปลี่ยนเป็น LED แล้ว
มันเหมือนเพิ่มความสว่างมากขึ้นป่ะพี่ต่อ
สว่างมาก ตอนที่ตัวโชว์ตอนนั้นพี่ต่อดูเนี่ยเปิดที่ปุ๊บโหเห็น
ค่ะ โอ้โหเห็นไปยันโลกไปยันโลกนู้นเลยป่ะคะ
กว้าง ดาวอังคาร
อ๋อ โอเค
จะบอกก่อนนะตัวนี้เป็นตัวโมดูโลเพราะฉะนั้นมันจะมีสเกิร์ตที่เพิ่มขึ้นมา
อ๋อ
ก็คือตัวเนี้ยเหมาะกับวัยรุ่น
มันเหมือนใช่ มันเหมือนเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นป่ะคะพี่ต่อ
ผู้บริหารยุคใหม่ท้ายรถเนี่ยอย่างตัวเก่านั้นเป็น LED ก็จริงแต่ตัวนี้มันเจ๋งตรงไหนแจ็คมันเป็น LED tube
เนี่ยใช่ มี LED tube เลยนะคะ
3 เส้นนี่นะเปิดวับมานี่โอ้โห
ใช่ มันเจ๋งมาก
ล้ำพอเป็น LED tube เนี่ย มันจะทำให้สว่างคืนแล้วพอรถเป็น
อ๋อ
LED อย่างเงี้ยมันหรูไหมมันดูหรูสิ่งที่สำคัญตัวนี้มันไม่ใช่แค่ภายนอก
หรูค่ะ ค่ะ
มันจะมีภายในที่สำคัญใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเป็นไง
ได้ไปดูเลยค่ะ
ค่ะถึงในรถเข้ามาในรถแล้ว
ดีค่ะ สปอร์ตดี แล้วน่านั่งน่าขับมากเลยพี่ต่อ
ใช่ทีนี้มันจะมีฟังก์ชันพิเศษเขาบอกมามีอะไรบ้างตรงนี้หน้าจอตรงนี้
อันนี้มันมี Apple CarPlay นะคะ แล้วก็มี Android Auto เลยนะคะ
Android ซึ่งมันก็จะตอบสนองถึง
ผู้ขับขี่ด้วย
วัยรุ่น ที่ชอบใช้พวกแอปพลิเคชันต่างๆดาวน์โหลดได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
Accord ตัวใหม่นะคะ จะ support กับมี Apple CarPlay อะค่ะ อันนี้เราสามารถเชื่อมต่อกับ iPhone ได้นะคะ ตั้งแต่ iOS ตั้งแต่ 7.1 ขึ้นไปนะคะ แต่ว่าจะแนะนำที่ 8.3 ค่ะ ก็คือจะเป็น iPhone 5 ขึ้นไปอะค่ะ ก็ อันนี้เราจะลองใช้งานให้ดูนะคะ Apple CarPlay นะคะ เมื่อกดเข้าไปนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอมาเหมือนกับไอคอนใน iPhone เลยนะคะ ก็ วิธีการทำงานนะคะ เราจะสั่งการโดยใช้ Siri ค่ะ เพราะฉะนั้นขณะขับรถเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง มองโทรศัพท์แล้วก็กด
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะ ที่เพิ่งเปิดตัว Honda Accord ตัวใหม่เพิ่งจบลงไปเมื่อกี้นี้เองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องดีไซน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะ หรือแม้กระทั่งความปลอดภัยแกคิดว่า Accord ตัวใหม่นะคะ มันเจ๋งแบบนี้เลยนะคะ ยังไงนะคะก็ฝากติดตามเว็บไซต์นะคะ www.gpinew.com นะคะ หรือกด subscribe ตามลิงก์ข้างล่างนี่เลยอะค่ะ วันนี้นะคะแกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย